สวัสดีครับ ความชุลมุน ความชุลมุนเริ่มมาเกิด โอเค สวัสดีครับผม เริ่มป้ายสีลงไปครับ โอ้ สีน้ำเงินลงไป อุ้ย ทำไมมันยังจมวะ หรือมันยังไม่มากพอ กมลสวัสดีครับผม กมลสวัสดีครับ เนื้อสีมันยังไม่มากพอ เขย่าเขย่าไปครับ นี่ ไม่ได้หรอ ชัดหรือเปล่า โอเค สีเขียว ใส่ลงไป สีขาวใส่ลงไปนะฮะ สวัสดีครับผม มีใครเข้ามาไหม สีขาว เขย่าเขย่าก่อน อุ้ย สีเขียว เป็นไรเนี่ย มันเป็นอะไร สามสี สามสี สีน้ำเงินมาต่อดิ เจลมันหน้าน้อยไปเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ่อ เจลมันหน้าน้อยไปนิดนึง สีขาวใส่ต่อดิ สีขาวจะเป็น สีขาวมองไม่เห็นสีเลยอ่ะ สีมันจมหมด ทุกคนมองเห็นไหม มองเห็นไหม นี่นะ สีมันจมหมดเลย น่าจะเอา สีอะไรอีก สีน้ำเงินต่อดิ มันจมอ่ะ จมหมดเลย เจลมันน่านานไปหน่อยนะ เจลมันน่านานไปหน่อยนะครับ ผสมเจลไว้หลายวันเลย มันก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวได้ไม้จิ้มฟัน เอาลองเอาไม้จิ้มฟันลองแย่ๆดู จืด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  มันจมอ่ะ หรือสีไม่ดี มันจมหรือสีไม่ดีวะ
ตอนนี้ด้วยเปิ้ลไปเหมือน
ว่าไงครับ
มันลายยาวอ่ะว่ะลุงว่ะ นี่
ฮะ
เนี่ยเกิดเรื่องมุกปุ๊บอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเกิดเรื่องมุกปุ๊บ
นี่นะ
เออเมื่อพ่อแม่บอกขอให้มันนอนเล่นหน่อยทำมาไปยาเลี้ยงควายเลย
เอ้า ทำไมทำแบบนั้น
มือพูดกับเต็มเจ้าเลย
แล้วทำไมไม่นอนโรงพยาบาล
ปากหุ่นลงไปเปิด
อ๋อ
ไปเข้าพรุ่งนี้แล้วไอ้นั่นพรุ่งมาพวกอาหารตัวเราเมียขึ้นแรงเลย ที่เราเบี้ยวคู่สู
นี่อยู่ไหนวะ นู่น เดี๋ยวขอลองทำดูในของเขาก่อน ตัวเองคิดว่ามันจะโอเคไหม
ไม่โอ
ชื่อ
เที่ยงกันนะ เธอทำอะไร
โอ้ย
ทำเธอเดียว
เป็นยังไงวะเนี่ย
ก็ ไหลออกมา
โอ้ เป็นรูปอะไรวะเนี่ย ทำไมเขาทำไม่เหมือนไอ้คนอื่นเขาทำหมดตัว
มันจะเหมือนกัน
เจียวมันจมว่ะ
ชุมกับข้อมูลจากหมูทนนี่ละ
เจียวมันจม แต่มันไม่ออกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอดู <coughs> มันแห้งพรุ่งนี้
โอ้ขี้ไงสูเอาเปี้ยงผู้มาวางไว้สูเจี๊ยแล้วนะให้เรียบร้อยนะ
หมดอ๋อเห็นแล้วห่อน้ำร้อนราดมันยังไม่ตายหมดเนี่ย
เอาน้ำร้อนราดเหรอ
อืม เอ้ยโดย
ราดไปตรงไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามากินข้าวที่บ้าน
มากินทำไมที่บ้าน ไม่ไม่ต้องมาไม่ไม่ไม่
เนี่ย
อืม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เพราะเรา อีอีสิพอสิ้นเดือนหน้าวันที่สิบนี่น่ะ
ที่ไหน
อีลูกห้าเลยเหรอ สุมีหลายยิ่งเหรอ
โอ้ วันที่หกนู่น
วันที่หกหรือวันที่สิบ
วันที่โอเดือนที่หกนู่น
อ๋อเดือนที่หกอ่ะเดือนที่ห้าลง
โอเดือนที่ห้าเหรอ
เดือนที่ห้าเลย
นี่ครับ ออกมาแล้ว
เนี่ยคนนี้
เจอย่าทำดีถอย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 
ก็จะ เนี่ยของใจสูมันยิงเข้า
คนนี้คนนี้เฮ้ยถอย มันจุ๋มหมอ
โอ้เขาก็มันอ่อนน่ะสูมันเนี่ยเขา
คนน้ำเจลให้เข้ากันหน่อยดิ
คนเดียวกันกับเธอ
เจลมันไม่น่าเข้ากันนะ เมื่อกี้นี่สีมัน โอ้ โอ้หยด หยดข้างล่างเต็มไปหมดเลย หยดข้างล่างเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปตากไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ พรุ่งนี้ค่อยมาดูตากดูข้างล่าง โอเค ทำงานต่อไปฮะ เดี๋ยวลองดูไอต่อไป เปลี่ยนสี ทีนี้สีอะไรกับสีอะไร สีเหลือง สีเหลือง แล้วก็สีแดง สีเหลือง สีแดง ลองดูดิ แล้วก็ สีม่วง โอเค น่าจะเข้ากันได้ดีนะ น่าจะเข้ากันได้ดี อันนี้สีแดง อันนี้สีอะไรวะเนี่ย สีม่วง อันนี้สีเหลือง โอเค มาลองใหม่ครับ มีสีเหลืองอยู่ลงไป ตืด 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 รองพื้นด้วยสีเหลือง รองพื้นด้วยสีเหลือง เฮ้ยเขาทำกันง่ายนะ แต่ผมทำไมทำไมดูเหมือนยากๆ โอ้ จมหมดเลยสีเหลือง เจลมันน่าน้อยไปหน่อย เอ้า แล้วไปคนทำไมเนี่ย เอาสีม่วง ลองดู โอ้โอ้ เข้าฝั่งหมดแล้ว เข้าฝั่งหมดแล้ว สีแดง คนอื่นเขาทำไม่เข้าฝั่งเลย แล้วทำไมเราทำถึงเข้าฝั่งนี้ โอ้ สีแดงหายหมดจม เจลมันน่าหมดอายุไปแล้ว เจลน่าจะหมดอายุ โอเค สีอะไรต่อ สีแดงยังน้อยอยู่ สีแดงยังน้อยๆอยู่ โอเค สีอะไรน้อย สี เอาสีน้ำเงินไปหน่อย เอาสีน้ำเงินไปหน่อยนึง พอ ชู
กินซี่กินซี่ขมุนจ้ะน่ะ เจ้าหลังนั่งเขาคุยแล้ว อีหาเมื่อแอมมันน่ะบอกพริกมากแล้วอ่ะ เออบอกให้น้องบอกแก ที่ไหน เอากินกิน ขึ้นมา
เจียวเขาเขาทำไม่นานหน่อยอะแต่ว่ามันไม่ดีแล้วอ่ะ
ก็ไม่นานไม่ดีก็ทิ้งเออ
เดี๋ยวเขาต้องไปทำใหม่แล้วมั้งนี่ เดี๋ยววันหยุดนี่เขาต้องทำใหม่แล้ว เอามาเลย เออเขาจุ่มแบบ จุ่มแบบไหนวะ
กำเจอเลื่อนบล็อกน่ะ
หืม
เจอเลื่อนบล็อก
จุ่มแบบนี้ พอแล้วใบเดียวพอตัว
เอาเดี๋ยวเรียนนั่นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เธอทำอะไรเนี่ย
เขาทำสีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจุ่มเองเดี๋ยว เอาไปเดี๋ยวหยดแถวนี้ นี่นี่เขาเขาไล่ทีละข้างตัว นี่ไล่แบบนี้ไป เออให้มันแตะน้ำไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ ให้มันแตะน้ำไป เอาสุด อืม สุดแล้วโอ้ย
ช่วยมัวเราฮะน่ะ
หมดแล้ว มันติดหมดแล้ว พอแล้ว
ว่าว่าไม่ลองห้ามไรเล่น
แต่ก็จุ่มออกไป อุ้ย
ไปเฮ็ดไหนไม่ได้เฮ็ดไหน
อี อย่ายุ่งดิ
ลูก จีรักกลับบ้านเข้าห้องนอน ที่น่ะ
อืม
นมมันน่ะเป็นโอวัลตินน่ะช็อกโกแลตอะไรขนมเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวขอลองเช็ดดูตัวนี้ออกว่า
ฮะ มาโต๊ะขนมไม่ไหน น่ะลองชิมดูดิ มันเป็นช็อกโกแลตอะเป็นนี่เหรอ
ก็ก็
ช็อกโกแลตเนาะ
อืม วันนี้เช็ดออกเปล่าวะ ไม่ออก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า พรุ่งนี้ตอนเช้า มาดู
ลองบดมัวแล้วค่ะน่ะ
ไม่เป็นดั่งใจเลย ไม่เป็นดั่งใจเลย นี่ สีมันจมหมดครับ สีมันจมหมด ไม่งั้นมันก็สวยอยู่นะ นี่ลวดลายที่ออกมา เออน้ำเจลน่ะหมดอายุไป เพราะผสมน้ำเจลไว้ สามสี่ วันแล้วนะ ผสมน้ำเจลไว้ สามสี่ วัน เจลน่าจะหมดอายุ เจลน่าจะหมดอายุ ล้างเก็บไว้สี ล้างสีเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บสีก่อนนะ นี่ทิ้งไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็พอละ เจลเสีย ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เลย ต่างกันต่างกัน คนอื่นเขาทำนี่แจ๋วเลย แต่อย่างว่าเราหัดทำนะ เราหัดทำ จะไปเหมือนคนที่เขาทำมา ตั้งนานได้ไง ล้างครับ ล้างอุปกรณ์ เดี๋ยว วันหยุดค่อยทำใหม่ วันหยุดค่อยทำใหม่ อืม นี่นะ สีมันไม่น่าหมดอายุนะ สีเหลือเยอะอยู่ สีเหลือเยอะอยู่ ที่ทำไม่ได้ก็คือ น่าจะ สีอะไรวะเนี่ย สีเขียว สีอะไรไม่ตรงปกนะ สีอะไรไม่ตรงปก สีเหลือง เดี๋ยวแม่สีเพี้ยนอีก จะทำกบยางก็ จะทำกบยางก็ไม่มีน้ำยางนะ จะทำกบยางก็ไม่มีน้ำยางเลย นี่ สแกนนิ้วติดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ นี่สีน้ำเงิน เอ้า เฮ้ย อ๋อ สีม่วง สีน้ำเงินไปแล้ว แบบนี้มันต้องมาทำกบยางซะละ เนี่ย สีใช้ไม่ได้เลยเอ้ยสีใช้ได้ แต่ ที่ใช้ไม่ได้ก็คือ น่าเป็นน้ำเจลนะ สวัสดีครับผมน้อง น้องบิว น้องบิวเหรอ น้องบิวสวัสดีครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ พี่กำลังจะลงไลฟ์เลยเนี่ย ทำสี่ร้อยน้ำ ไม่เป็นดั่งใจก็จะลงไลฟ์แล้ว อุตส่าห์ลงทุน เอ สี่ มาตั้งยี่สิบบาท อุตส่าห์ลงทุน เอ สี่ มาตั้งยี่สิบบาท โอ้ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องผมนะ นี่ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะนี่ เดี๋ยวลองกดดูดิ เอ้า เฮ้ย เปิดปิดตรงไหนอ่ะ เอ้า เปิดปิดตรงไหนซะละ ไฟแดงตรงไหน ไฟไม่เห็นติดแล้วอ่ะ อย่าบอกมันยังไม่ได้ใช้พังแล้วนะ เออ ไฟไม่ติดแล้วเว้ย ยังไม่ได้ใช้พังแล้วมั้งนี่ ยังไม่ได้ใช้น่าจะพังแล้ว โอเค วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย